โชคมันทำอะไรนะโชคทำอะไรของเขานะทำอะไรของเขาเอาแล้วเอาแล้วเจ้าโชค ตื่นเช้ามาเป็นอะไรของเขานะ ทำไมเขาต้องเป็นแบบนี้โชคเดี๋ยวมากัดนี่โป้งพ่อเดี๋ยวมากัดนู่นนี่นั่นเอาไปทำไมนะฮะนั่น เขาซนแบบนี้เนี่ยถึงได้ผูกเขาไว้นะฮะ เขาล่ะมองตาพ่อนะมองตาแป๋วๆเลยนะมองตาพ่อนะเขาล่ะ ดูดิดูดิเขาหมั่นไส้พ่อขนาดไหนเอาเข้าไปในบ้านเขาแล้วเอาเข้าไปในบ้านเขาแล้ว โชค โชค ดูเขาดูเขาดูเขาพ่อแม่พี่น้องนะเขาทำอะไรเนี่ย เขา กัดเลยนะกัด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 เลยนะ ถ้าหมั่นไส้นะคุณพ่อจะเล่นกับหนูก็ไม่เล่นจะอะไรก็ไม่อะไรเลยนะคุณพ่อนะหนูกัดขาดเลยดูดิฟันเขานะฟันเขากัดขาดเลยนะพ่อแม่พี่น้องนะเขาลองฟันเขา อย่าไปกินนะเบื่อนะน่ะมันมียางนะโชคหนีแม่โชค ไปกินเดี๋ยวก็อ้วนเขาเคี้ยวไปทั่ว ไม่รู้เป็นโรคอะไรของเขานี่ โชคเนี่ยกัดไปทั่วกินไปทั่วคาบไปทั่วเขา เหนื่อยใจกับเขาแล้วพ่อแม่พี่น้องนะเหนื่อยใจกับไอ้โชคเอาแล้วเอาแล้วเคี้ยวแล้ว ทำไมเป็นแบบนี้ เอาแล้ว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  ดูเขาไปเขาพิจารณาของเขาไป เขาเอาการเลยล่ะเขานั่งเฝ้าเลย นั่งเฝ้าเลย ดูเขามองตาเหลือบๆล่ะมองตาพ่อเหลือบๆล่ะโอ้โห ดูเขาแข็งแรงขนาดไหนนี่พ่อหนูแข็งแรงนะหนูโชคขี้ดื้อนะแข็งแรงนะพ่อ ดูดูดูเขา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  ทำไมถึงเป็นแบบนี้เขาหมั่นไส้นะคุณพ่อหนูหมั่นไส้คุณพ่อแล้วนะหนูกัดรองเท้าดีกว่าหนูกัดพ่อนะพ่อตีแต่หนู คุณพ่อนะหนูหมั่นเขี้ยวแล้วนะหนูกัดแล้วนะหนูกัดแล้วนะหนูหมั่นไส้แล้วนะหนูหมั่นไส้นะคุณพ่อนะ หนูงอนคุณพ่อนะวันนี้นะหนูโป้งคุณพ่อนะ ไม่ชอบอยู่กับหนูเลยวันๆมาไม่รู้ไปไหนพ่อนะ ไปก็ไม่อยู่กับหนูนะกัดดีกว่ากัดดีกว่ากัดดีกว่า หนูหมั่นเขี้ยวคุณพ่อแล้ว มันเขี้ยวมันคางคุณพ่อแล้วนะจะบอกให้นะคุณพ่อนะหนูกัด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  หนูแห้นแล้วนะ แห้น รองเท้าแล้วนะเดี๋ยวก็อ้วก เขากัดไปทั่วแหละเดี๋ยวก็อ้วกเดี๋ยวก็ไม่สบายเอาเจ้านี้เขาไม่รู้เป็นไร ตื่นมาก็วิ่ง นู่นวิ่งนี่วิ่งนั่นไม่รู้เป็นไรของเขาอีก งงกับเขาแล้วนะพ่อแม่พี่น้องนะงงกับเขาแล้วนะเจ้าโชคนี่งงกับเขาแล้ว เอายังไงกับเขาเอายังไงกับเขาเขามองหน้าพ่อแล้ว พ่อนะ อย่ามาสนใจหนูเลยนะหนูไม่สนใจพ่อแล้ว หนูบอกให้คุณพ่ออยู่บ้านทำไมคุณพ่อไม่อยู่กับหนูหนูหมั่นเขี้ยวแล้วนะ หนูจะกัดอีกนะ หนูอยากเล่นกับคุณพ่อคุณพ่อไม่ยอมเล่นให้กับหนูเลยนะจะบอกให้ แล้วหนูกัดสะบ้อจะกัดสะบ้อกัดสะบ้อกัดสะบ้อ มองแล้วมองแล้วเขามองแล้ว ชักเมื่อยแล้วนะคุณพ่อ เรียกร้องไม่ค่อยสนใจหนูชักเมื่อยนะคุณพ่อนะชักเมื่อยแล้ว ชักเมื่อยแล้วนะคุณพ่อนะ เขามองหน้าแล้วเขามองหน้าแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเขา มองหน้าแล้ว ไม่สนใจละพ่อนะไม่สนใจละ ไม่สนใจพ่อดีกว่า นั่นเขามองแล้วเขามองแล้วเขามีข้อต่อสู้มาแล้วเขามีคู่ต่อสู้มาแล้วเขามองแล้ว มึงบอกใครมาเนี่ยพ่อหนูไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยไม่รู้ใครเนี่ยไม่รู้เป็นใครเนี่ยมาเนี่ย หนูไม่เคยเห็นเลยนะพ่อนะ นั่นมากัดอีกแล้วกัดทำไมอีกเฮ้ยโชคนะ ไม่เอานะชอบกัดชอบแทะชอบเล็มอยู่เรื่อย กัดแล้ว เขากัดแล้ว เขากัดแล้ว หมั่นไส้เหลือเกินมา มันเคือง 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 หนูเข้าใจเปล่า นี่เขาจะใช้วิธี เขาจะแกะเชือกตรงนี้นะพ่อแม่พี่น้องนะ เขาจะแก้เชือกเขาเอง แก้เชือกเขาเอง เดี๋ยวก็หลุด ทุกเที่ยวนะ ถ้าไม่ผูกปมไว้ เดี๋ยวก็หลุด เอาแล้ว เขาเอาจริงแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาจริงแล้ว เขาเอาจริงแล้ว หนูหมั่นเขี้ยวนะคุณพ่อนะ คุณพ่อนะคุยไม่รู้เรื่องเลย หนูอยากออกไปเที่ยวคุณพ่อ หนูอยากไปเที่ยวกับหนุ่มๆ เขา หนูเป็นสาวแล้วหนูอยากไปเที่ยวคุณพ่อ หนูโป้งคุณพ่อแล้ว หนูงอนคุณพ่อแล้วนะ ทำไมไม่ให้หนูไปกับคุณพ่อ หนูอยากไปกับคุณพ่อนะ เวลาไปถ่ายคลิปนะ ให้หนูไปด้วยนะ หนูช่างหมั่นไส้คุณพ่อแล้ว เห็นอะไรคุณพ่อหนูจะกัดเลย รองเท้าก็กัดขาดหมดเลยเนี่ย รองเท้าคุณพ่อหนูก็กัดขาดเลย ไม่สนแล้ว หนูเอาจริงแล้วนะ คุณพ่อหนูเอาจริงแล้วนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้คุณพ่อน่ะ เอามาแล้ว ชักหมั่นไส้คุณพ่อแล้ว มาแล้ว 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 หมั่นไส้คุณพ่อแล้ว มาดูเรียบๆ เคียงๆ แล้ว เอา เอา พังบ้านดีกว่า พังบ้านดีกว่า คุณพ่อหนูพังบ้านดีกว่า หมั่นเขี้ยวแล้วนะพ่อนะ พังบ้านดีกว่า พังบ้านดีกว่า เอาลองงัดดู ไหน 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 ดูดิ ไหน ดูดิ ไหน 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 งัดดู เออ งัด กัดลงไปเลย กัดไปเลย มีฟันเยอะแค่ไหน กัดไปเลย กัดไปเลย กัดไป จะหักไหมนี่ เหล็กเนี่ย เหล็กกับฟันเนี่ย ใครจะแข็งกว่ากัน กัดไปเลย กัดไปเลย เอาละครับผม พ่อแม่พี่น้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายมาให้ดูใหม่นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อย กกอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ